1 วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญในเครือข่ายของ Ordinal หรือ BRC20 ด้วยกันนะครับ ตัวนี้เหรียญชื่อว่า CATS นะครับ เหรียญตัวนี้ชื่อว่า CATS นะครับ ก็แมวนั่นแหละ เราก็เติม S เข้าไปนะครับ ก็ตัวย่อก็ประมาณนี้ CATS นะ ก็ลองหาดูใน Coin Market Cap แล้วกันนะครับ Market ใน Coin Market Cap เนี่ย Market Cap อยู่ที่ประมาณ 23.45 ล้านนะครับ อันดับอยู่ที่ 2,543 Volume ราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 843,073.53 นะครับ อันดับใน Volume ราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 1,060 นะ เหรียญนี้คนน่าจะยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่เหรียญผลตอบแทนสูงแล้วกัน เราไม่ใช่เหรียญเด่นของ BRC20 นะครับ ก็เลยทำให้ volume ราย 24 ชั่วโมงเนี่ย คนซื้อเนี่ยก็เป็น part รองๆนะครับ เพราะว่าให้ผลตอบแทนมันต่ำไงนะครับตัวนี้นะครับ เรื่องของ calculate supply เนี่ยนะครับ ก็เท่ากับ max supply เลยคือปล่อย supply ออกมาเลยนะครับ ทั้งหมดคือประมาณ 2,100 ล้าน CAT นะครับ ตัวนี้ก็ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะประมาณใกล้ๆเคียงกับอุปทานใกล้เคียงกับ Ethereum นะครับเหรียญนี้ซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็มี Orange X Poloniex Unisat นะครับ OKX Ordinal แล้วก็ WebC MEXC Global แล้วก็ Swap ได้ที่กระดาน Jupiter นะครับ ส่วนรายละเอียดตัวอื่นๆนะ ก็ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะเป็นเหรียญพวก NFT หรือเหรียญมีมเนี่ยแหละนะครับ ของฝั่ง BRC20 ขึ้นอยู่กับว่าถ้า Lightning Network เสร็จแล้วตัวของ CATS เนี่ย จะออกมาใช้เป็นยังไงนะครับ ก็อุปทานประมาณ 2,100 ล้านเนี่ย ก็จะเท่ากับตัวของพวก Arbitrum อะไรพวกนั้นนะครับ อุปทานน่าจะใกล้เคียงกันนะ เต็ม 10 นะครับ ผมน่าจะให้อยู่ประมาณสัก 7 นะครับ คือมั่นใจแหละว่าโทเค็นของ BRC20 เนี่ย มันมีกลุ่มตลาดที่คนซื้อเป็นจำนวนมากระดับหนึ่งนะครับ แต่ดูจากอะไรหลายอย่างทั้งรายละเอียดที่ไม่ค่อยมีนะครับ รวมถึงอุปทานที่ให้ผลตอบแทนน้อยเกินไป ก็เป็นส่วนที่ทำให้เหรียญนี้มีข้อจำกัดทางด้านการเติบโตนะครับ จะไปสู้กับเหรียญที่เป็นพวก BTCS นะครับ อุปทานเท่ากับ Bitcoin Ordinal นะครับ เหรียญอย่าง Sats หรือ Satoshi อย่างเงี้ยก็น่าจะยากหน่อยนะ รายละเอียดทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันนะครับผมก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเป็นลิงก์กลุ่มก็คือ Mission New Moon VIP ถ้าเกิดท่านใดจะสนใจในการซื้อนะครับก็จะมีอยู่2ที่นะครับนั่นก็คือเรื่องของ OKX อันนี้ซื้อได้ในเว็บ3นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นกระดาน ชื่อ StartEX นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกกระดานหนึ่งที่ซื้อโทเค็น BRC20 ได้นะครับก็สนใจก็เข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มได้อย่างกลุ่ม Mission New Moon VIP นะครับเราจะทิ้งลิงก์ตรงนี้เอาไว้ให้และสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่าเหรียญ CAT นะครับ จะสร้างพอร์ตการลงทุนให้สำหรับคุณ1วัน1เหรียญ1ความมั่งคั่ง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้